โปรแกรม Express นั้น นอกจากจะใช้สำหรับธุรกิจซื้อมาขายไปแล้ว ก็ยังสามารถประยุกต์ใช้กับธุรกิจต่างๆได้อีกด้วย อย่างเช่น ธุรกิจผลิต ขั้นตอนของธุรกิจผลิตจะเริ่มจากการบันทึกซื้อวัตถุดิบเพื่อไปใช้ในการผลิต ตรงส่วนนี้เราต้องรับสต็อกวัตถุดิบเข้ามาในระบบนะคะ ทางโปรแกรม Express จะใช้ที่เมนูซื้อ ข้อที่ 4 ซื้อเงินเชื่อ คลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล สำหรับแผนกที่ฉันไม่มีนะคะ เลขที่ใบรับให้โปรแกรมรันให้ วันที่สมมุติว่าเป็นวันที่ 11 เดือน 8 รหัสผู้จำหน่ายขอเป็นดิจิทัลจำกัด มาในส่วนของรหัสสินค้าเลยนะคะ ตัวแรกที่เลือกก็คือวัตถุดิบที่ 1 ตรงส่วนนี้ต้องพึงระวังนิดนึงนะคะ การเลือกรหัส ถ้าเราเลือกรหัสผิดเมื่อไหร่ stock card เราก็จะผิดตามไปด้วยนะคะ ในที่นี้ดิฉันขอซื้อวัตถุดิบ 1 และวัตถุดิบ 2 เข้ามาอย่างละ 10 ตัว เลือกตัวแรกก่อนเลยค่ะ วัตถุดิบที่ 1 ส่วนที่ 2 ที่จะต้องระวังก็คือคลังสินค้า คลังสินค้าหมายถึงอะไร หมายถึงสถานที่เก็บของ ถ้าเรามีคลังสินค้าหรือสถานที่เก็บหลายที่ การรับเข้ามาในครั้งนี้เราจะเอาของไปเก็บไว้ที่ไหน เราต้องเลือกให้ถูกสถานที่ด้วย แล้วก็ตอนที่เราตัดออกหรือเบิกออกไป เราก็ต้องเลือกตัดให้ถูกคลังด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเลือกผิดสต็อกก็จะผิดไปด้วย ในที่นี้ดิฉันขอเลือกเป็นคลัง 01 จำนวน 10 ตัว ส่วนที่จะต้องพึงระวังคือในส่วนของตัวคูณเป็นหน่วยย่อยนะคะ ถ้าหน่วยย่อยนับเป็นตัว หน่วยซื้อเป็นตัว 2 ตัวนี้เป็นหน่วยเดียวกัน ตัวคูณจะต้องเป็น 1 เสมอ แต่ถ้าครั้งนี้บังเอิญจะซื้อเป็นโหล หน่วยซื้อเป็นโหล ตัวคูณตรงนี้เนี่ยต้องใส่ตามหน่วยซื้อก็คือ 12 นะคะ ที่โปรแกรม Express จะวิ่งเข้าไปในรายงานสต็อกก็คือจะเอา 10 คูณกับ 12 จะวิ่งเข้าไปสต็อก 120 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงส่วนนี้เราใส่ผิดสต็อกก็จะผิดไปด้วยนะคะดิฉันขอแก้เป็นตัวแบบเดิม ราคาหน่วยละ 400 บาท อีกตัวหนึ่งเป็นวัตถุดิบที่ 2 ค่ะ ขอเก็บเข้าคลัง 01 เช่นเดิม จำนวน 10 ตัว ตัวคูณเป็น 1 ถูกต้อง ราคาต่อหน่วย 600 บาท เรียบร้อยแล้วนะคะ กดปุ่มบันทึกข้อมูล ผลการทำงานของบิลซื้อ 1 ใบทำอะไรให้เราบ้าง นะคะ เริ่มจากในส่วนของผู้จำหน่ายตรงนี้นะคะ แฟ้มเจ้าหนี้ของเราจะเพิ่มขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือดูในส่วนของประเภทราคาตรงนี้เป็น 2 แยกแวตโปรแกรมจะวิ่งเข้าไปในรายงานภาษีซื้อด้วย อย่างที่ 3 ที่โปรแกรมจะทำให้ก็คือ stock card วัตถุดิบและวัตถุดิบ 1 และวัตถุดิบ 2 stock card จะเพิ่มขึ้นอย่างละ 10 ตัว ส่วนสุดท้ายที่โปรแกรมจะทำให้ก็คือการบันทึกบัญชี เราสามารถคลิกที่ดูที่ปุ่มดูรายการบัญชีได้เลยนะคะ สิ่งที่โปรแกรมจะทำให้สำหรับการบันทึกบัญชีแบบ Perpetual อย่างแรกโปรแกรมจะเดบิตวัตถุดิบคงเหลือเข้ามา แต่ถ้าเป็นแบบ Periodic โปรแกรมจะเดบิตซื้อวัตถุดิบที่เป็นหมวด 5 อันนี้คือข้อแตกต่างของเขาก็คือบัญชีสินค้าจะบันทึกไม่เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการซื้อวัตถุดิบเข้ามาในระบบแล้วนะคะ ทีนี้ถึงขั้นตอนการเบิกวัตถุดิบไปผลิตนะคะ ทางโปรแกรม Express เนี่ยได้เตรียมเมนูสำหรับตัดสต็อกอย่างเดียว โดยที่ไม่กระทบกับระบบอื่นเอาไว้ โดยใช้ที่เมนูสินค้า ข้อที่ 1 รายการประจำวันสินค้า ข้อที่ 1 จ่ายสินค้าภายใน หัวข้อนี้มีทั้งหมด 4 หัวข้อนะคะ ทั้งหมดตัดสต็อก ทั้ง 4 หัวข้อเลย ดิฉันจะขอเลือกเป็นหัวข้อที่ 2 ค่ะ จ่ายวัตถุดิบเพื่อผลิต คลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูลนะคะ เลขที่เอกสารจะขึ้นเป็น PD ขอให้โปรแกรมรันให้ค่ะ Enter ผ่าน วันที่ดิฉันขอเบิกเป็นวันที่ 11 เดือน 8 สำหรับแผนกตรงส่วนนี้เราสามารถประยุกต์ใช้นะคะ ถ้าเราอยากรู้การผลิตเป็นจ็อบงานหรือเป็นโครงการ เราสามารถระบุเป็นแยกแผนกเป็นจ็อบหรือเป็นโครงการได้ โดยถ้าเราต้องการสร้างแผนกเนี่ยเราสามารถสร้างที่เมนูเริ่มระบบข้อที่ 7 กำหนดแผนกนะคะ ตรงส่วนนี้ดิฉันไม่มีขอ Enter ข้าม หมายเหตุตรงนี้เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมใส่ได้ 30 ตัวอักษรค่ะ ดิฉันขอบันทึกเป็นเพื่อประกอบเป็นสินค้าสำเร็จรูป ขอ Enter มาที่ช่องรหัสนะคะ เราจะเลือก ตัดวัตถุดิบ 1 และวัตถุดิบ 2 เบิกไปผลิตอย่างละ 1 ตัว เริ่มจากวัตถุดิบ 1 ตัดออกจากคลัง 01 ก็คือคลังที่รับเข้า จำนวน 1 ตัว ตัวคูณเป็นหน่วยย่อยเป็น 1 ถูกต้อง สังเกตไหมคะ มีราคาต่อหน่วยขึ้นให้อัตโนมัติ ทราบไหมคะว่ามันดึงมาจากไหน ใช่ค่ะ เขาดึงจากรายการรับเข้าที่เราเปิดบิลซื้อเงินเชื่อนั่นเอง ตัวที่ 2 นะคะ ดิฉันขอเลือกเป็นวัตถุดิบที่ 2 ตัดออกจากคลัง 01 จำนวน 1 ตัว ตัวคูณเป็น 1 ถูกต้อง เห็นไหมคะ ราคาต่อหน่วยก็คือ 600 บาท ดึงจากรายการรับเข้า หลังจากนั้นขอกดปุ่มบันทึกข้อมูล บิลใบนี้ทำอะไรให้เราบ้าง สังเกตว่าไม่มีรหัสลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ให้เลือก เพราะฉะนั้นไม่มีผลกับลูกหนี้และเจ้าหนี้ ในส่วนของตรงนี้ประเภทราคาก็ไม่มีให้เลือก เพราะฉะนั้นไม่มีผลกับรายงานภาษีซื้อหรือภาษีขายเลยนะคะ ส่วนที่จะทำให้แน่ๆคือการตัดสต็อก โปรแกรมจะตัดสต็อกวัตถุดิบ 1 และวัตถุดิบ 2 อย่างละ 1 ตัว สุดท้ายที่เขาจะทำให้ค่ะ ถ้าเป็นบันทึกบัญชีแบบ Perpetual เราลองคลิกเข้าไปที่ดูรายการบัญชีนะคะ ถ้าเป็นแบบ Perpetual โปรแกรมจะบันทึกเดบิตงานระหว่างทำ เนื่องจากกำลังเข้าสู่กระบวนการผลิต ส่วนเครดิต โปรแกรมจะตัดในส่วนของบัญชีวัตถุดิบคงเหลือออกนะคะ ส่วนยอด 1,000 โปรแกรมเอา 400 บวกกับ 600 นะคะ จะได้เท่ากับ 1,000 บาท แต่ถ้าบันทึกบัญชีแบบ periodic ในหน้าจอนี้จะไม่มีการบันทึกบัญชี